เงี้ยว โอ้โหนี่มันสงครามโอ้ยมีคนไทยด้วยเควสอยู่ที่เฮด เงี้ยวเงี้ยว
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เงี้ยวโอ้ย กูชนสายไอ้ เดนาคินเจ้ารู้ไหมว่า Epic Game เขาแจก Star Wars Battlefront 2 น่ะข้าไม่รู้เลยอาจารย์เขาแจกงั้นเหรอมันตั้งราคา39ดอลเลยนะแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาจะแจก Epic Game เขาแจกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเพราะเขาเน้นแจกเพื่อให้ผู้เล่นเข้ามาได้หลายๆแพลตฟอร์มนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูมั่วจริงเหรออาจารย์งั้นข้าก็จะไปรับเหมือนกันโอ้มารับเลยตอนนี้อาจารย์กำลังเล่นอยู่เนี่ยมันมากเลยงั้นเหรอแต่ข้าไม่ชอบทรายนะเกมนี้ถึงไม่มีทรายแต่ก็เข้าไปได้ทุกที่เหมือนที่เจ้าพูดเหมือนในหนังน่ะงั้นข้าจะไปรับแล้วนะโอ้เดี๋ยวก่อนอาราคินฟังอาจารย์โยดาพูดก่อนอาจารย์โยดาพูดก่อนนะ การที่เจ้าไปรับเกมฟรีอย่างเงี้ยมันเท่ากับการเข้าสู่ด้านมืดเลยนะ
เฮ้ยเข้าด้านมืดสิมาเข้าด้านมืดข้าจะมอบพลังทุกอย่างให้เจ้า พลังฟอร์สจงมาเข้าด้านมืดซะโอ้โหเสียงไม่เหมือนกับตัวละครคอนทีกูพาไปไอ้เหี้ยกูพาเป็นโรคจิตเลย
ข้าไม่มีทางเลือกอาจารย์ ข้าต้อง เข้าด้านมืด โอ้ยหลานเอ้ยไม่ฟังอะไรเลยเอ้ยข้าจะหยุดเจ้าเอง
เข้าด้านมืดมาข้าจะมอบพลังและเทียมทานให้เจ้า ไอ้เหี้ยภาคสโลกจิตเลยสัตว์
เราเจอกันอาจารย์ และอาจารย์โยดา
กูตายไอ้สัตว์
เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมนี่รับสุนัขปาล์ม NP นะครับผมก็ตอนนี้อยู่กันในเกม Star Wars Battlefront 2 นะครับผมที่กำลังแจกใน Epic Game ในตอนนี้นะครับผมซึ่งผมไปรับมาแล้ว จริงๆราคามัน39ดอลมันแพงมากเลยแต่ Epic Game มันแจกนะครับผมซึ่งผมวันนี้จะมาเล่น ให้ดูนะครับผมว่าเกม Battlefront 2 เป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับไปดูกัน โหมดที่ผมจะเล่นก็เป็นQuick Match ออนไลน์นะครับณดาวดีคา
Star Killer.
เงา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 โอเคตอนนี้เราอยู่ในโหมดการบินนะครับผมเครื่องบินนะครับผมของหน่วยต่อต้านนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ของกลุ่ม ไม่ใช่กลุ่มต่อต้านดิอันนี้กลุ่มของพวกดาร์ธเวเดอร์ ตอนนี้ เป้าหมายคือทำลายฐานนะครับ งอนงอนเราต้องปกป้อง destroy ใครมึนก็ขออภัยนะมันหมดบินจริง เอาเหี้ย เงี้ยว โอ้โหนี่มันสงครามโอ้ยมีคนไทยด้วยเควสอยู่ที่เฮด เงี้ยวเงี้ยว
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เงี้ยวโอ้ยเหี้ยกูชนสายไอ้ Enemy detective go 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 กูยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย งั้นเอาไอ้เฮียนี่นั่น
Our attack squadron has arrived. Escort it on its run.
โอ้ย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 ไผยิงไผยิงกู เล็ง speed booster แม่งมียานนี้แต่เมื่อไหร่วะ อ๋อ มันมีอยู่แล้วนี่หว่า ไอ้เฮียมึงฆ่าเยอะเกินเงี้ยวนอนนอนใครมึนกล้องขออภัยนะครับ
Our attack squadron is completing its run.
เจ็ดเคกูไม่เคยรู้ก่อนว่าเกมมันมันขนาดนี้ เฮ้ย เปลี่ยนอาวุธ เอาเฮียตายหาแล้ว เจ็ดเคกูฆ่าได้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะโอ้กูฆ่าได้หนึ่งเองไอสัตว์เอ้ยอันดับ8ขอโทษนะเพิ่งเล่นพอดีเพิ่งเล่นพอดี เงาโอ้ยเอ้ยเอ้ย heater heater ไอ้เหี้ยเครื่อง heat เครื่อง heat เงานอนนอนโอ้ยเหี้ยกูเจ็บ เงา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 เอาเที่ยงเอาโง่อีก ใครเรียกกูใจเย็น หุ้ยเชี่ยเกือบ เงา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 ไอ้เหี้ยเสียงไอ้เหี้ยเสียงเอฟเฟกต์ยิงเงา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 โอ้ยเหี้ย อุ้ยเครื่อง overheat เงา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 ไอ้ลี95
Take them out before they become a nuisance.
อุ้ยเหี้ยชนกับ <laughs> เอา แอดซิด เงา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 เมื่อไหร่กูได้ เมื่อไหร่กูได้ตังค์ไปซื้ออัพเครื่องสักที เงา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  งอนไอ้สัสเอ้ย มาดิครับมาดิครับ ไอ้เหี้ยภาคเป็นมวยเลยมาดิครับตอนนี้จังหวะนี้เราได้ตังค์มานั้น ไป โอ้ skill E อย่างนี้เอง เงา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 โอ้ โอ้โหเหี้ย ภาคสเปเกมน่ารักเลยสัตว์
Clear the way for our fleet.
ตัวนิดเดียวก็ได้เหรอไอ โอ้เขาฆ่า98ไอ้เหี้ยนี่เล่นนานแน่เลย เป้าหมายเรานะ เราต้องทำเป้าหมายสำเร็จนะครับ เสร็จไปหนึ่ง เปิดฮีเตอร์ มีคนล็อกเป้าผมมีคนล็อกเป้าผม เจอกูเดินแล้วกัน เดี๋ยวกูเป็นเจไดแล้วกันถ้ากูเล่นโหมดเจไดนะ โอ้ยโอ้ยดันไม่ได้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  เอา
What โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงสนุกกันไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อที่ผมจะได้ทำ part ต่อไปให้เสร็จนะครับผม แน่นอนว่ามีอีก part 2แน่นอนแน่นะครับผม ซึ่งกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมลง part 2ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นคลิป Star Wars เหมือนเดิม แล้วก็จะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม see you สังเฮเจอกันครับ บ๊ายบายครับ